เจสสิก้า แพม และเซิร์ชเพิ่งมาพบกันในห้องประชุมธุรกิจ ลองดูที่มือพวกเขาใกล้ๆสิ คุณเดาได้ไหมว่าหนึ่งในนั้นใครคือเศรษฐี เซิร์ชสวมนาฬิกาเวอร์ซาเช่ แต่น่าจะเป็นของปลอม เพราะคำว่าเวอร์ซาเช่มีตัวอักษรเกินมาหนึ่งตัว แพมสวมกำไลมาเพียบเลย แต่ถ้าคุณมองใกล้ๆ คุณจะเห็นรอยถลอก ทำให้รู้ว่ามันคือทองชุบ ส่วนเจสสิก้าสวมสร้อยข้อมือทิฟฟานี่เงินแท้เพียงเส้นเดียว และเธอเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นเศรษฐี ริกพบแหวนเพชรสีเหลืองขนาดใหญ่บนพื้นร้านขายของสุดหรู มีผู้หญิงสามคนเข้ามาเพื่ออ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเอง เดซี่โชว์ต่างหูที่มีเพชรสีเหลืองและบอกว่าแหวนนี้เป็นส่วนหนึ่งของเซ็ตประดับของเธอ เกลนด้าบอกว่านี่คือแหวนหมั้นของเธอ ส่วนจิลบอกว่าแหวนนั้นเป็นของย่าเธอ ช่วยริกหาความจริงทีว่าใครโกหก กรอบต่างหูของเดซี่เป็นสี rose gold ขณะที่แหวนมีกรอบสีขาว ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เซตเดียวกัน เกลนด้าสวมแหวนหมั้นบนนิ้วของเธอแล้ว ดังนั้นริกควรคืนแหวนให้เจ้าของที่แท้จริง ซึ่งนั่นก็คือจิล คิมเป็นผู้จัดการร้านอาหารสุดหรู เธอกลับมาจากการพักและเห็นพนักงานที่ชื่อทอมกับลูกค้าคนหนึ่งชื่อแนนซี่กำลังทะเลาะกันอยู่ แนนซี่อ้างว่าเธอสั่งอาหารกลางวันแบบ combo แต่ทอมบอกว่าเธอไม่ได้สั่งอาหารอะไรเลยนอกจากครัวซอง คิมรู้ทันทีว่าใครโกหก เธอเดาได้อย่างไร ลองดูที่ประกาศสิ อาหาร combo จะเสิร์ฟระหว่างบ่ายโมงถึงสี่โมง แต่นาฬิกาบนผนังแสดงเวลาหกโมง แนนซี่จึงไม่สามารถสั่งอาหารกลางวันนั้นได้เพราะมันเลยเวลาแล้ว ลองดูรูปแล้วหาชิ้นส่วนที่หายไป ลูกบาศก์ทางขวานี่พอดีเป๊ะ แต่คุณต้องหมุนมันก่อนนะ สตีเวน การ์ดของสถานีขนส่งได้รับโทรศัพท์ที่ไม่ระบุชื่อ ชายผู้ร่ำรวยที่แปลกประหลาดคนหนึ่งตัดสินใจแกล้งเพื่อนที่กำลังมุ่งหน้าไปยังรีสอร์ทบนภูเขา เขาจ้างนักแสดงให้ทำการจี้รถบัสพร้อมกับผู้โดยสารทั้งหมดและไปปาร์ตี้ริมชายหาดแทน เมื่อสตีเวนได้ยินข้อความนี้ เขาก็วิ่งไปที่ลานจอดรถและเห็นคนห้าคนอยู่ใกล้รถบัสมุ่งหน้าไปยังภูเขา ช่วยสตีเวนตัดสินทีว่าผู้โดยสารคนใดมีแนวโน้มเป็นนักแสดง ดูคนทางขวาสิ เขาไม่ได้แต่งตัวไปเล่นสกี เขาสวมชุดไปทะเล เฟรดดี้ถูกจ้างให้ตกแต่งร้านขายของสุดหรู เขาได้ยินเสียงโหวกเวกขณะกำลังถ่ายรูปอยู่ เฟรดดี้เห็นผู้หญิงสองคนทะเลาะกันเรื่องกระเป๋าราคาแพง ทั้งโรสและลิลลี่กล่าวว่าพวกเธอวางกระเป๋าไว้บนแคชเชียร์เพื่อจ่ายเงิน แต่เฟรดดี้รู้ว่าใครโกหก เป็นไปได้ยังไง ลองดูที่ภาพสิแขนขวาของลิลลี่ใส่เฝือกอยู่และกระเป๋านั้นวางอยู่ข้างๆแขนที่หักถ้ามันเป็นกระเป๋าของลิลลี่เธอคงวางมันไว้ทางซ้ายโดยใช้แขนที่แข็งแรงดีแทนดังนั้นกระเป๋าใบนั้นจึงเป็นของโรส ลองดูภาพอย่างระมัดระวังและเลือกภาพที่เหมือนกับตัวอย่างนี้ ทำได้ดีมากภาพที่สี่นั้นเหมือนกันแค่มันหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอยู่ นักสืบได้รับโทรศัพท์จากบ้านพักของมหาเศรษฐีชื่อดังนายกรีนซึ่งหายตัวไปเมื่อเช้านี้หลังจากที่เขาออกจากบ้านไปเล่นกอล์ฟกับโค้ชของเขานักสืบสอบปากคำพยานทั้งหมด โดยแม่บ้านบอกว่านายกรีนรีบทานอาหารเช้าแล้วออกไปตอนสิบโมง แฟนสาวของนายกรีนบอกว่าเธอออกไปถ่ายรูปตั้งแต่เช้าก่อนเขาจะตื่น โค้ชกอล์ฟส่วนตัวของนายกรีนกล่าวว่าเขาใช้เวลาทั้งวันที่บ้านนักสืบรู้ได้ทันทีว่าพยานคนหนึ่งของเขากำลังโกหก ใครกัน โค้ชโกหกเขามีนัดกับลูกค้าของเขา แอนนาไปเยี่ยมย่าของเธอในประเทศ คุณย่าตัดสินใจทำอาหารเย็นมื้อพิเศษเธอจึงขอให้แอนนาไปที่ป่าเพื่อเก็บเห็ด คุณย่าให้รูปเห็ดที่แอนนาต้องเก็บเอาไว้ รูปนี้สำคัญมากเพราะในป่าเต็มไปด้วยเห็ดพิษ ช่วยแอนนาเลือกเห็ดที่ปลอดภัยที เยี่ยมมากเห็ดหมายเลขสามปลอดภัยสุดๆจอชและเฮนรี่ได้พบกับนักร้องสาวสวยทาร่า ชายทั้งสองคนตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นและเชิญเธอไปขึ้นเรือยอชต์เมื่อทั้งสามมาถึงท่าเรือชายทั้งสองคนก็เริ่มอ้างว่าตัวเองเป็นเศรษฐีและเป็นเจ้าของเรือยอชต์ช่วยทาร่าหาทีว่าใครโกหก ลองดูเรือยอชต์ใกล้ๆสิมีแจ็คเก็ตลายสก๊อตที่เข้ากับกางเกงของเฮนรี่ได้อย่างลงตัวในเวลาเดียวกันนาฬิกาที่จอร์จใส่นั้นหน้าจอแตกและแสดงเวลาแปดโมงแม้ตอนนั้นจะเป็นตอนเย็นก็ตามไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกที่เศรษฐีจะสวมนาฬิกาที่แตกและไม่เดิน ไมค์และเวนดี้คาดว่าลูกของพวกเขาจะเกิดในสัปดาห์หน้า ไมค์กำลังทาสีผนังแต่บังเอิญหงายหลังตกลงมาและหมดสติเขาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลโดยจำอะไรไม่ได้เลยมีผู้หญิงสามคนยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขาแต่ละคนอ้างว่าเป็นภรรยาของไมค์ช่วยไมค์หาภรรยาตัวจริงของเขาที ท้องของผู้หญิงคนแรกมีขนาดเล็กเกินไปสำหรับผู้หญิงที่จะคลอดลูกในสัปดาห์หน้า ผู้หญิงคนที่สองสวมใส่รองเท้าส้นสูงและเชือกรองเท้าของเธอก็ถูกผูกไว้ รองเท้าของผู้หญิงคนที่สามไม่ได้ผูกเชือก เธอไม่สามารถผูกมันด้วยตัวเองได้เพราะท้องของเธอ ลองดูภาพนี้อย่างตั้งใจแล้วหาลูกแมวที่ไม่เข้าพวกให้เจอ ใช่แล้ว อุ้งเท้าของลูกแมวตัวที่สองแตกต่างจากอุ้งเท้าของตัวอื่น ทีน่ามีน้องสาวห้าคน คืนหนึ่งเธอตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเธอได้ยินเสียงเหมือนมีใครกระแทกหน้าต่างดังมาจากห้องนอนของน้องสาวเธอ ทีน่าสงสัยว่าน้องสาวคนหนึ่งของเธอลุกออกจากเตียงหลังจากปิดไฟจึงรีบไปตรวจดู ทีน่าลองเช็คทั้งห้าเตียงดูแล้ว แต่น้องสาวแต่ละคนดูเหมือนจะนอนหลับอย่างสงบสุข ช่วยทีน่าหาทีว่าน้องสาวคนไหนลุกไปเดินหลังจากปิดไฟและทำเสียงดังมาก คนนั้นคือน้องสาวที่นอนอยู่บนเตียงที่สาม ลองดูใกล้ๆสิ เธออยู่ใต้ผ้าห่มโดยสวมรองเท้าผ้าใบสกปรกสกปรกอยู่ ไดอาน่า ทิม คู่หมั้นของเธอ ซาร่า น้องสาวของเธอ และลูกสุนัขของพวกเขามาเยี่ยมนางวิลสัน แม่ของเจ้าบ่าว วันรุ่งขึ้น ไดอาน่าพบว่าลูกสุนัขของเธอหายไป จึงถามสมาชิกในครอบครัวทั้งสามคน ซึ่งทิมออกไปข้างนอกกับเพื่อนเก่าของเขา ซาร่าโชว์ลูกแมวตัวน้อยให้ดู เธอใช้เวลาของเธอในการเลือกซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ส่วนนางวิลสันพยายามอยู่ห่างจากลูกสุนัขเพราะเธอแพ้อย่างรุนแรง ใครโกหก นางวิลสันโกหกเรื่องอาการแพ้ของเธอ ไม่งั้นเธอคงยืนข้างๆลูกแมวไม่ได้ เบ็ตตี้มีลูกสาวสามคน เช้าวันหนึ่ง ลอเรนเพื่อนบ้านของเธอบอกว่าเธอเห็นลูกสาวคนหนึ่งของเบ็ตตี้ที่ไนท์คลับเมื่อคืนนี้ แต่เธอไม่แน่ใจว่าคนไหนกันแน่ เบ็ตตี้ไม่อนุญาตให้ลูกสาวไปไนท์คลับ เธอจึงถามทุกคน แซมใช้เวลาทั้งคืนในห้องสมุด เจมม่ามีนัดเดทกับแฟนหนุ่มอเล็ก แต่เธอกลับถึงบ้านก่อนเที่ยงคืน เคลลี่บอกว่าเธอดูรายการทีวีทั้งคืนและไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน ใครโกหก แซมกำลังโกหก ดูที่หน้าและเสื้อผ้าของเธอสิ มันเต็มไปด้วย glitter ต้องติด glitter ไปห้องสมุดด้วยหรอ ช้างกำลังนอนหลับและฝันประหลาดมาก เมื่อมันตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น มันพบว่าเงาของตัวเองหายไป มันมองหาเงาของตัวเองทั้งวัน และในที่สุดก็ได้พบกับพ่อมด พ่อมดสารภาพว่าเขาขโมยเงาของช้างไป แต่พ่อมดก็พร้อมจะคืนให้หากช้างจำเงาของตัวเองได้ เอาล่ะ ช่วยช้างเลือกเงาที่ถูกต้องที ใช่แล้ว เงาอันที่สองเข้ากับมันพอดีเลย แคลลี่ได้รับข้อความนิรนามว่าครูคนหนึ่งของเธอเป็นแวมไพร์ ลองดูภาพนี้สิ คุณช่วยแคลลี่หาแวมไพร์ตัวจริงให้เจอได้ไหม อยู่นี่ไง ในอาหารของเธอมีลูกตาด้วย เจนโทรหาตำรวจเพื่อรายงานว่ามีคนบุกรุกเข้าไปในบ้านของเธอและเอาเซ็ตเครื่องประดับล้ำค่าของเธอไป ตอนที่เธอได้ยินเสียงฝีเท้าที่ชั้นล่างเธอกำลังสระผมในห้องน้ำอยู่ เธอลงไปด้านล่างและเห็นตู้เซฟถูกเปิดออกและเครื่องประดับทั้งหมดก็หายไปแล้ว เมื่อนักสืบได้ยินเรื่องนี้ เขาก็จับเจนทันที ทำไมกัน เจนจะได้ยินเสียงฝีเท้าขณะสระผมในห้องน้ำได้ยังไงล่ะ ลองดูภาพดีๆ แล้วหาผึ้งที่ไม่เข้าพวก ใช่แล้ว ผึ้งตัวนี้มีลายน้อยกว่าตัวอื่น แจ็คและซาร่าไปเที่ยวที่ชนบทเพื่อฉลองวันครบรอบกัน ที่ตลาดท้องถิ่น พวกเขาซื้อแตงโมหวานๆลูกใหญ่ พวกเขาวางมันบนชายหาด หั่นมันและกินมัน แตงโมทั้งหวานและอร่อย โดยแต่ละคนกินกันคนละสามซีก แต่ภายใน ยี่สิบ นาทีซาร่าก็ป่วย แจ็คพาเธอไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าแตงโมมีพิษ ซาร่ากับแจ็คกินแตงโมลูกเดียวกัน และดื่มเครื่องดื่มแบบเดียวกัน เป็นไปได้ยังไงที่แจ็คจะไม่เป็นอะไรเลย พิษอยู่ในเมล็ดแตงโม ซาร่ากินเข้าไปในขณะที่แจ็คคายทิ้ง ลองตั้งใจดูภาพนี้ให้ดี คุณสามารถหาสุนัขท่ามกลางแพนด้าเหล่านี้เจอหรือเปล่า เจ้าเพื่อนตัวน้อยตัวนี้ไม่ใช่แพนด้าแน่นอน <laughs>